วิดีโอวิดีโอ
ดุกดิกดุกดิก
การ
ดุกดิกดุกดิก
โอเค
วันนี้มาดู
ดีใจมากๆเลย เพราะว่าตั้งแต่
ร้านของเก่า
ยังไม่ปล่อยเพลง
ยังไงบ้างคะ
ตั้งแต่แบบ
เอ่อก็ ตั้งแต่ชม trailer ไปคือตั้งแต่ดูเสร็จหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผมก็รู้สึกแบบมันสะดุ้งทั้งเรื่องครับผมมันมีสาม part ใช่ไหมครับก็ ส่วนตัวของผมเนี่ยผมชอบเอ่อเรื่องของเก้าอี้ครับผมเป็น part ของเก้าอี้ก็รู้สึกมันตื่นเต้นดีครับผมครับผม
ก็ของผมนะครับก็จะตื่นเต้นใน part ของกำไล เพราะว่า อย่างที่ เอ๊ะ spoil ไม่ได้เนอะอย่างที่ดูดูมาอ่า ก็รู้สึกว่าเป็น part กำไลเนี่ยเป็น part ที่รู้สึกลุ้นระทึกที่สุดแล้วเท่าที่ผมรู้สึกมานะเพราะว่าผมก็สะดุ้ง part นี้บ่อยมาก
อ่ามันเกี่ยวกับความรัก
ใช่แล้วก็เอาจริงอ่ะ main เรื่องของเขาก่อนที่จะแยกไป part แต่ละอันนะครับ ก็คือดูดูแล้วสะดุ้งเหมือนกัน
สะดุ้งสะดุ้ง
คือเรารู้สึกว่ามันน่ากลัวตั้งแต่ main เรื่องเปิดเรื่องเลยครับ
แล้วน้องมันค่าระดับความกลัวหนังสยองขวัญ
สามารถเต้นตามได้
อะไรเงี้ยเรากลัวในเลเวลไหนกัน
ถ้าเกิดเป็นตัวผมใช่ไหมครับผมกลัวอยู่ในประมาณ แปดครับ ถือว่าสูงเลยทีเดียวครับผมอยู่ในระดับประมาณแปดอ่ะ
ส่วนของผมนี่คือคนกลัวผีอยู่แล้ว กลัวผีโน่นหนึ่งอยู่แล้วฮะ ก็ให้สิบเลยครับ
แต่เราดูเรื่องนี้ได้
เราดูได้คือเราอะกลัวผีไหมกลัว แต่ว่าชอบดู
แต่เหมือนเห็นพี่เขาจะบอกว่าพกพระมาด้วยนะฮะ
ฮะ
เห็นพกพระเครื่องมาแบบ
อ๋อมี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 อยู่ใน
อ่า
มีมีมีผมพกติดตัวตลอด
เหมาะกับสไตล์เราอะไรเงี้ยเพราะว่าผมว่าเสียงแต่ละคนมันก็มีสไตล์ของ
ของเราแบบ
ถ้าสมมติแบบ
เน่าหรือ
ถ้าเป็นเพลงแบบนี้เขาคิด
เรามีติดอะไรแบบ
ว่าเหมาะกับเขาก็จะลองหามา
ของเก่า
เอาจริงๆส่วนตัวผมไม่ค่อยมีหมอนเน่าไม่มีผมไม่ได้มีแบบไม่มีหมอนเน่าไม่มีผ้าห่มเน่าไม่มีผ้าเน่าอะไร แต่ว่า แค่รู้สึกว่าถ้าเกิดเราใช้ของนั้นเราก็ใช้ไปเรื่อยๆจนพอมันเสียใช้งานไม่ได้เราก็ทิ้ง
ถ้าเกิดของผมเนี่ยผมน่าจะเป็นแบบหมอนข้างมากกว่าที่กอดมาตั้งแต่เด็กอะ
อ๋อ
เล็กๆอะไรเงี้ยก็จะติดไว้บนเตียงอะไรเงี้ยครับผม
หมอนข้างเน่า
ใช่หมอนหมอนข้างเน่าครับผมครับ
โอเคงั้นเราฝากผลงานตอนนี้เรามีอะไรให้แฟนๆได้
ไปฟัง demo มาก่อน
ตอนนี้ก็เรื่องที่เพิ่งจบไปก็มีแล้วแต่ดาวครับมีผมกับเจเจเล่น แล้วก็กำลังถ่ายทำอยู่ก็มีด้วยรักและหักหลังกับคาดครับผม ก็ฝากทุกคนติดตามรักและหักหลังแล้วคาดด้วยนะครับ
ครับเออของผมนะครับก็จะมีเรื่อง Home School นะครับผมก็กำลังจะถ่ายทำนะครับผมก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผมครับผม
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ